คุ้มแน่นอนนะครับ เท่ากับตัวผมอ่ะขึ้นไปนั่งเนี่ยสองคนเลยนะ เออเปลี่ยนท่าทางการทำงาน <laughs> ตัดต่อแบบสูงๆแบบนี้ก็ได้นะ และนี่ก็คือโต๊ะปรับระดับได้จาก Bewell นะครับ ก็จะมี top สีขาว สีดำ สีโอ๊ก และสีวอลนัท ส่วนขาโต๊ะก็จะมีให้เลือกอยู่สองสีนะครับ ตอนนี้มีสีดำแล้วก็สีขาว ก็สามารถไปปรับแต่งตามที่เราชอบได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าวันนี้เราอยากจะให้สุขภาพเราดีขึ้น ดูในเรื่องของการใช้งานที่มันหลากหลายเนี่ย บางทีโต๊ะที่มันปรับระดับได้เนี่ยก็คือตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับเลเวลที่ต่ำสุดเนี่ยคือระดับ หกสิบ เซน ในระดับนี้เนี่ยผมอ่ะเอาไว้ใช้สำหรับงานไลฟ์สดในสตูดิโอผมนะฮะ ก็จะมีขายทั้งตัวเครื่องไลฟ์สด แล้วก็แพ็กเกจการเช่าสตูดิโอด้วยนะครับ บางทีลูกค้านะฮะอยากจะนั่งไลฟ์สด แล้วก็มีเครื่องไลฟ์สดวางไว้ตรงหน้านะ โต๊ะธรรมดาเนี่ยมันจะสูงนะฮะ อาจจะต้องใช้โต๊ะตัวอื่นที่มันต่ำลงมาหน่อย แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ เราแค่ปรับระดับต่ำลงมา ก็สามารถที่จะใช้เครื่องไลฟ์สดตัวนั้นได้นะครับ บางคนเนี่ยใช้งานเป็นงานตัดต่อนะครับในสตูดิโอเนี่ยก็สามารถที่จะปรับระดับเป็นระดับสูงๆแบบนี้ได้ โต๊ะเนี่ยสามารถที่จะปรับแต่งนะครับในเรื่องของเลเวลได้นะครับ จากการกดขึ้นกดลงได้ตามใจนะครับ ความสูงนะก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ เซนจนถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ memory ความสูงของเราไว้ในโต๊ะได้เลยนะครับ เขาจะมี memory ให้เราถึง สี่ ช่องด้วยกัน วิธีการ memory ก็ง่ายมากๆนะ เราแค่กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ จากปุ่มลูกศร แล้วก็กดปุ่มตัว S นะฮะ แล้วก็กดปุ่มตัวเลข สมมติอย่างผมอ่ะ ผมต้องการให้ความสูงประมาณ เก้าสิบ นะ ปึ๊บ แล้วก็อยากจะให้ตัวเนี้ยนะครับ เลเวลนี้นะฮะ อยู่ในช่องที่สามนะ ผมก็แค่กดตัว S แล้วก็กดปุ่มเลขสามนะครับ ตอนนี้มันก็ memory ไว้ในเลขสามแหละ ถ้าเรากดปุ่มเลขสามปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาในเลเวลนี้เลยนะครับ ก็สะดวกมากๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าความสูงสูงสุดนะครับ เป็นแบบไหนนะ นี่ ถ้าสูงสุดอันนี้ผม memory ไว้ในเลเวลสี่นะครับ สูงมากๆเลยนะ ข้อดีของการที่มันปรับระดับสูงได้แบบนี้เนี่ย ความสูงของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ บางคนก็สูงมากสูงน้อยนะ ก็สามารถปรับได้เลย เออ เปลี่ยนท่าทางการทำงาน <laughs> ตัดต่อ ตัดต่อแบบสูงๆแบบนี้ก็ได้นะ อ่า หรือสำหรับผม ผมขอเป็นเลเวลสักเลเวลสามแล้วกันนะ สำหรับการยืนทำงานนะ เวลาที่เราทำงานนะ แล้วก็นั่งยาวๆเนี่ย เราก็อาจจะมีความเมื่อยล้าปวดหลังบ้างอะไรบ้างนะครับ จนบางคนเนี่ยเป็นออฟฟิศซินโดรมเนาะ ถ้าหากว่าเรา ได้ยืนบ้าง มันก็ทำให้สุขภาพเนี่ยดีขึ้นนะครับ และตัวเนี้ย friendly design ด้วยนะครับ มันสามารถ match กับได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ สามารถเข้ากับตัวเก้าอี้หรือว่าตัวเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านของเราเนี่ยได้ง่ายด้วยนะครับ การใช้งานเนี่ยมันก็ง่ายมาก ๆ เลยนะ เพียงแค่เราประกอบขาประกอบทุกอย่างเข้านะฮะ แล้วก็เสียบปลั๊กก็สามารถใช้งานได้เลย ตัว top เนี่ยจะมีความหนาถึง สองจุดห้า เซนเลยนะ หนามากๆเลยนะครับ เคลือบด้วยตัวกันน้ำด้วยนะครับ ถ้าแบบว่าเรากลัวว่าเวลาแบบดื่มน้ำเนาะ วางแก้วแล้วก็มันจะมีไอน้ำอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือหายห่วงนะครับ โต๊ะเนี่ยยังสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเลยนะครับ อย่างโต๊ะที่ผมได้มาเนี่ยถือว่ากว้างมากๆเลยนะ วางของได้จุใจจริงๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะครับ คูณ เจ็ดสิบห้า โอ้โห กว้างมากเลยนะ วางของได้เต็มเลย แล้วนอกจากวางของได้เยอะแล้วเนี่ย ผมน้ำหนัก แปดสิบ เนี่ย เท่ากับตัวผมอ่ะขึ้นไปนั่งเนี่ยสองคนเลยนะ มั่นใจได้เลยว่าตัวนี้มันเอาอยู่นะครับ เพราะว่าตัวขาตัววัสดุของเขาเนี่ยก็คือแข็งแรงมากๆ วัสดุของขานะครับจะเป็นเหล็กกล้าคาร์บอน แล้วสังเกตดีๆนะครับ ตรงขาเนี่ยจะมีตัวรองอยู่ สี่ มุมด้วยกัน ถ้าวันนี้เราเอาไปวางออฟฟิศแล้วพื้นที่ออฟฟิศของเรามันไม่เสมอกันนะครับ สามารถที่จะปรับระดับฐานวางนะครับ สี่มุมตรงนี้นะฮะ หมุนหมุนหมุนเพื่อปรับระดับได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยโต๊ะมันก็จะไม่โยกละนะแน่นๆเลยนะครับ โต๊ะของ Bewell รุ่นนี้นะครับ เป็นแบบมอเตอร์คู่ทำให้เวลาที่เขายกขึ้นมาเนี่ยมีความแข็งแรงมั่นคงนะครับ แล้วก็นุ่มนวล แล้วเวลาไลฟ์สดขายของนะครับ เราสามารถที่จะเอาของของเราเนี่ยมาวางไว้บนโต๊ะได้เลย เพราะว่าโต๊ะเนี่ยมันกว้างขวางมากๆนะครับ เครื่องไลฟ์สดตรงนี้นะยื่นสินค้าขึ้นมาหยิบจับตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องเอาโต๊ะตัวอื่นเนี่ยมาเพื่อที่จะเอามาวางของและ แค่โต๊ะตัวนี้ก็เหลือๆแล้ว ที่สำคัญคือเขารับประกัน ห้า ปี โต๊ะตัวนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็คือเราสามารถเคลมได้ ห้า ปีเลยนะ คือดีมากๆนะครับ คุ้มมากๆเลย คุ้มในส่วนของวัสดุแล้วนะครับ ยังคุ้มในเรื่องของสุขภาพแล้วด้วยนะ ราคาตั้งแต่ หมื่นสี่พัน ต้นๆนะครับ จนถึง หมื่นแปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ สามารถ custom ได้ทั้งตัว top ตัวขาด้วยนะครับ การลงทุนเรื่องของสุขภาพเนี่ย เราเอาสุขภาพของเรามาทำงานแล้วก็หาเงินนะครับ ถ้าสุขภาพเราดีนะ ไม่ได้เป็นออฟฟิศซินโดรมต้องไปหาหมอหาหมอนะครับ เป็นการลงทุนกับสุขภาพที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ ตัวนี้เนาะ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ